สวัสดีครับพ่อแม่น้องนะครับมื้อนี้ก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งควายงามราคาดีเช่นเคยนะครับมื้อนี้นะครับผมมาอยู่ที่คอกควายของน้องติ๊กนะครับบ้านโนนสวรรค์นะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับเพิ่นก็สิมีควายนะครับแม่สาวท้องแรกนะครับมาเปิดให้พี่น้องได้ชมกันนะครับอยู่สองตัวนะครับสองแม่นะครับแต่ว่าผมก็สิแยกเป็นคลิปไปให้นะครับให้พี่น้องอ่าได้อ่าเลือกเบิ้งนะครับว่าชอบแม่ใดนะครับซึ่งเดี๋ยวสิเข้าไปสอบถามข้อมูลนะครับกับน้องเพิ่นนะครับว่ามื้อนี้นะครับมีจังใดมาให้พี่น้องได้ฟังกันนะครับผมได้เบิ้งกันนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มื้อนี้มีควายงามๆใหม่พี่น้องได้เบิ้งคือเก่าเนาะอ่าแม่นี่ที่อยู่ตรงหน้านี่มีซื้อป่ะครับนี่
มีครับมี
ซื้ออย่างครับ
น้อง น้องหมูทองครับ
น้องหมูทองน้องหมูทองเฮาเป็นเชื้อสายมากเลยครับนี่
เอ่อเสื้อสายเป็นร้านเงินอุทัยครับ
หลานเงินอุทัยเนาะแต่ว่าพอพอ
พ่อไอ้เพิ่นอยู่ขอนแก่นนะครับ
อืม
แต่เป็นลูกของเงินอุทัย
อ๋อเป็นหลานของเงินอุทัยมาเนาะเชื้อสายเป็นหลานของเงินอุทัยมานะครับนี่อายุประมาณจักปีแล้วครับนี่
ครับผม ประมาณสามปีครับ
เป็นสาวท้องแรก
ครับผม
คือท้องแรกนี่ผสมไผ่ไว้
ผสมไอ้เบิ้มพันล้านครับ
เบิ่มพันล้านไว้เนาะมีหลักฐานครบเดี๋ยวอ่าสูงเท่าไหร่ครับนี่
สูงร้อยสี่สิบเอ็ดบวกครับ
ร้อยสี่สิบเอ็ดบวกนะครับน้องหมูทองเนาะ
ครับ
น้องหมูทองนะครับสาวอ่าแม่สาวท้องแรกนะครับสูงร้อยสี่สิบเอ็ดบวกนะครับเอาอ่ามาขอใบเบิ้งใบนะท้องแรกของเบิ้มเบิ้มพันล้านนะครับนี่ผ่านมาแล้วนะครับผสมไว้วันที่หกมกรานะครับกะประมาณเกือบสองรอบแล้วเนาะคือตรวจท้องเรียบร้อยมั้ยเนี่ย
ครับตรวจท้องเรียบร้อยครับ
ตรวจท้องซาวอุลตราซาวเรียบร้อย
ครับ
รับประกันท้องเนาะ
รับประกันท้องครับ
คือรับประกันท้องครับพี่น้องครับน้องหมูทองเนี่ยรับประกันท้องเพราะว่าเพิ่นซาวเอาหมอมาตรวจอุลตราซาวมาแล้วรับประกันท้องเลยนะครับ
ครับ
คือคันไปตรวจอีกบ่ท้องก็คือขึ้นกันได้เนาะ
ครับ ครับ
ขึ้นกันได้นะครับสำหรับแม่หมูทองเขานะครับนี่เบิ้มพันล้านนะครับผมมีหลักฐานไว้ครบนะครับอ่ะให้พี่น้องเบิ่งหน้าตาก่อนครับอ่ะถือไปก่อนแม่หมูทองน้องหมูทองนะครับหน้าตาอัตลักษณ์ชัดเจนครับตาแต้มแก้มจ้ำมีเห็นชัดเจนนะครับอ่าพี่น้องเบิ่งเขากันสูงร้อยสี่สิบเอ็ดครับพี่น้องครับเบิ่งอ่องคอเส้นใหญ่เลยครับอ่าให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งอ่องคอนะครับเส้นใหญ่อกเผาใหญ่นะครับแข้งขานี่ใหญ่ครับนี่เล็บกาบเล็บม้วนสวยงามดีครับเล็บใหญ่เลยนะครับมาเบิ่งตัวจริงกันได้ครับพี่น้องครับอ่าเบิ่งลำตัวกันลำตัวนะครับสูงร้อยสิบเอ็ดโอ้ลำตัวยาวนะครับพี่น้องลำตัวยาวโครงสร้างใหญ่เลยครับแม่นี่นะครับสูงร้อยสี่สิบเอ็ดบวกครับพี่น้องเป็นสาวท้องแรกครับคือรับประกันท้องเลยครับของพ่อเบิ่มพันล้านนะครับพ่อเพิ่นตรวจเรียบร้อยอ่ะมาเบิ่งกกหางกันอาจจะตื่นผมแน่น้อยค่อยๆเบิ่งกันไป กกหางใหญ่ครับปุ่มหางยาวนะครับลงมาเลยขานะครับนมซีเต้าเนาะ นมซีเต้าครับพี่น้องอะ เบิ้งรอบกันบันไทยม้วนงามดีครับบันไทยสวยเลยนะครับ ขวนจับดีนะครับขวนตกสวงเนาะ มีขวนจับดีอยู่นะครับนี่หลังตรงสวย สำหรับแม่หมูทองเขานะครับโอ้โครงสร้างใหญ่ครับพี่น้องมาเบิ้งตัวจริงกันได้ครับ โครงสร้างใหญ่อามุนรอบๆตัวอีกให้พี่น้องเบิ้งกันก่อน นะครับเบิ้งบ่มีตำหนิอย่างเนาะ
บ่ครับบ่
คือมีนี่ครับปากคาบแก้วมีเห็นชัดเจนครับโอ้สวยครับแม่นี่สวยงามเลยนะครับนี่แม่หมูทองเขา นะครับไอ้เบิ้งอัตลักษณ์รอบๆตัวกัน ขวัญตกสวงทั้งสองฝั่งครับขวัญจับดีแม่นี่ครับบันไทยออกไงเลย ลำตัวยาวครับพี่น้องเบิ้งตัวจริงเลยครับลำตัวยาวสูงร้อยสี่สิบเอ็ดครับ ทองเบิ่มพันล้านนะครับมีหลักฐานครบตรวจทองเรียบร้อยคือรับประกันทองเลยครับพี่น้องครับ อ่าเดี๋ยวสิว่าเอาพึ่งผ่านรอบสองรอบนะครับคือน้องเพิ่นไปตรวจมาแล้วนะคือเอาหมอมาตรวจมาซาวแล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็มีคลิป
มีมี
ตอนเช้าให้พร้อม
มีครับ มีมี
คืออ่ามีหลักฐานให้พร้อมครับว่ารับประกันทองเลยสำหรับแม่นี่นะครับขัดบ่ทองคือขึ้นขึ้นกันได้ครับเพราะว่าเพิ่นตรวจทองเรียบร้อยนะครับเอาสิเปิดร้านได้แม่หมูทอง
ว่า เอ่อ เปิดไว้สิบหกห้าพันครับ
หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน
ครับผม
หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันต่อรองราคาได้เนาะ
ได้ครับ ได้
อ่าต่อกันได้นะครับสำหรับแม่หมูทองนะครับ อ่าเป็นควายแม่สาวทองแรกนะครับทองเบิ่มพันล้านไว้ตรวจทองเรียบร้อยรับประกันทองนะครับสูงร้อยสี่สิบเอ็ดบวกรูปร่างสูงยาวนะครับอัตลักษณ์เด่นชัดเจนไม่ว่าจะเป็นหน้าตานะครับ อัตลักษณ์เด่นโอบเผาใหญ่แข้งขาใหญ่เลยครับพี่น้องโครงสร้างดีมากๆเลยครับมาเบิ่งตัวจริงกันได้ก่อนนะครับ โครงสร้างดีมากนะครับคือทองแรกเป็นเบิ่มพันล้านนะครับคือพี่น้องซื้อซื้อหนึ่งก็ได้สองอะเนาะ
ครับ
ซื้อหนึ่งได้สองเพราะว่าตรวจทองเรียบร้อยรับประกันทองนะครับคือรับประกันทองร้อยเอาเปิดไปที่หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันต่อรองราคาได้ครับสำหรับแม่สาวแม่นี่นะครับผู้ใดที่ว่าอยากได้นะครับแม่พันธุ์นะครับสายพันธุ์หน้าเอาไปพัฒนาสายพันธุ์กันง่ายๆสินะครับเนี่ยมาโทรมาอ่าพูดคุยต่อรองกับน้องติ๊กได้เลยนะครับอยู่นนสวรรค์นะครับเอาเบอร์พี่น้องไหมนะ
ศูนย์เก้าแปดครับ
ครับ
สามหกเก้า
ครับ
สามหนึ่งสามแปดครับ
ของน้องติ๊กนะครับบ้านอ่านนสวรรค์เนาะ
ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับเปิดควายแม่สาวทองแรกไว้น้องหมูทองนะครับเป็นหลานเงินอุทัยแล้วก็อ่าทองแรกนะครับของเบิ่มพันล้านนะครับตรวจทองเรียบร้อยครับพี่น้องมีหลักฐานครบมีอ่าหลอดไว้ให้นะครับมีหลักฐานครบนะครับคือตรวจทองเรียบร้อยรับประกันทองครับเปิดไปที่หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันต่อรองราคาได้ครับพี่น้องครับเอาผู้ใดสนใจนะครับที่อยากได้นะครับแม่พันแม่บล็อกนะครับเอาไปพัฒนาสายพันธุ์กันนี่ครับเป็นผสมมาให้เรียบร้อยนะครับซื้อหนึ่งได้สองครับพี่น้องครับเอาไปต่อยอดเอาไปพัฒนาสายพันธุ์กันครับหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันต่อรองราคาได้ครับอ่ะผู้ใดที่ว่าสนใจก็โทรมาพูดคุยต่อรองกันได้เลยนะครับคือเป็นเป็นควายที่เฮาเลี้ยงมันบ้านเฮาเนาะ
ครับ
คือปล่อยตามธรรมชาติเห็นปะ อืมนี่ครับเพราะว่าผมก็เห็นกับเพิ่นกับมาเลี้ยงอยู่นี่นะครับนะปล่อยลงน้ำเล่นน้ำกันเอาผู้ใดที่ว่าสนใจนะครับแม่หมูทองสูงร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับเอาไปพัฒนาสายพันธุ์กันกับโทรมาเลยนะครับ คันมองทั้งสี่อาจจะควายดูเตี้ยเพราะว่าน้องเพิ่นสูงครับสูงเท่าไหร่ว่าร้อยเจ็ดสิบบ่
สูงร้อยเจ็ดสิบสามครับ
ร้อยเจ็ดสิบสามนะครับเดี๋ยวก็สิว่าควายทรงน้อยแท้บ่แม่นครับเพราะว่าคนเลี้ยงนี่คือสูงร้อยเจ็ดสิบสามนะครับตอนผมถ่ายรูปผมก็ยังว่าโอ้ควายคือทรงน้อย <laughs> ที่จริงนะครับคนเลี้ยงสูงร้อยเจ็ดสิบสามนะครับน้องคนสูงร้อยเจ็ดสิบสามเอาที่ว่าผู้ใดสนใจนะครับแม่หมูทองนะครับโทรมาเลยนะครับเอาขอบคุณหลายนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องณัชชาพาเที่ยวไว้นะครับขันมีควายงามราคาดีกันสิพาพี่น้องมารับอัปเดตรับชมกันเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ